สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบในช่วงบ่ายของมือวันที่ยี่สิบห้าเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะเอาแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ของหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะหลวงพี่คะ
เจริญพรแอดมิน
ค่ะ
ว่ามันสิว่ามันสิบ่โทรมาหาเราแหม่
โทษตัวค่ะได้ข่าวว่าอัน
อ๋อ
อันสูตรไหมก็เลยโทรมามื้อนี้นะคะหลวงพี่
อ๋อสูตรใหม่จริงๆสูตรใหม่สำหรับหลวงพี่แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนชอบหรือเปล่าก็ต้องเอามาแนะนำเสนอดู
ค่ะ
หลังจากที่มันหลุดบ่อยนะลาวพัฒนามันก็ทำให้เสียเชิงเหมือนกัน
ค่ะ
ด้านความน่าเชื่อถือแต่อันนี้ก็ขอยอมรับว่ามันหลุดนะนะ
ค่ะ
แต่จะสังเกตได้ไหมมีคนจะสังเกตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบมันชอบออกมาเตะตูดอยู่เรื่อยออกมาตามหลังอยู่เรื่อย
ค่ะ
ยกตัวอย่างให้ ให้วันให้วันจันทร์มันมาออกวันพุธให้วันพุธเอ่อให้วันศุกร์วันพุธมันมาออกวันศุกร์เป็นแบบเนี้ย มันไล่ตามตูดมา
อืม ค่ะ
หลวงพี่ก็เลยปรับสูตรใหม่เลย เลยมาเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
ไม่มีเด่นรูด อืม
ค่ะ
ก็เริ่มต้นด้วยเลขสามตัวขึ้นหัวข้อเลย
จ้ะ
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่ค่ะ
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าค่ะ
สี่หกเก้า
สี่หกเก้าค่ะ
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าค่ะ
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่ค่ะ
หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้าค่ะ
หกหกเก้า
หกหกเก้าค่ะ
ตัวสุดท้าย หกเจ็ดเก้า
ค่ะ
อืมเน้นเน้นไปด้วยเลย
เห็นหกเจ็ดเก้าจีคะ
อ่าเน้นไปที่สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่ค่ะ
สี่หกเก้า
สี่หกเก้าค่ะ
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่ค่ะ
เน้นไปสามหางสามหางมันมีไอ้ไม่ใช่สามตัวมีกี่หางนี่สามหก
แปดค่ะ
แปดหางอันเนี้ยถ้าใครว่ามันเยอะไปก็ต้องขออภัยแต่เราก็ไม่ต้องไปไปเยอะแยะอย่าไปลงมือหนักก็ได้
ค่ะ
สิบบาทก็ไม่เท่าไหร่เลยแต่ว่าถ้า มันถูกมาตรงหรือตดมันก็ได้มันก็คุ้มอยู่ดีนั่นแหละ
ค่ะ
หลวงพี่ก็อยากจะให้มันสามตัวแตกเหมือนกันนะนะ
ค่ะ
อืมทีนี้มาสองตัวเด้อ
ค่ะ
สองตัวบน หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
อืมเน้น หนึ่งสี่กับหกเก้า
เน้นหนึ่งสี่กับหกเก้าค่ะ
ล่าง
ค่ะ
ห้าสี่
ล่างห้าสี่ค่ะ
ห้าเก้า
ห้าสี่ห้าเก้าค่ะ
แปดหก
แปดหกค่ะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
เน้นห้าสี่กับแปดหก
ห้าสี่กับแปดหกค่ะ
อืมห้าสี่กับแปดหก ทีนี้ ไม่รู้ว่ามีใครอยากจะรู้สามตัวมาตัวของหลวงพี่หรือเปล่านะมันเดินอยู่นะมันเดิน แต่ถ้าจะบอกไปมันก็จะขาดอยู่เหมือนกันแต่มันก็มีตัวมันมีตัวอยู่
ค่ะ
สามตัวมาตัวสามตัวมาตัวเอาไหมแอดมิน
เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่ค่ะ
เอองั้นก็ หก ศูนย์ห้า
หก
สามตัวมาตัว
ศูนย์ห้า
อ่าสามตัวมาตัวบนบวกล่างไม่ปักหลัก
ค่ะ
สูตรเดินดีสามตัวมาตัวนี่เดินดีเดินดีแบบ เดินแบบไม่ปรึกษาใครเลยเดินดีเดินดีจัด
ค่ะ
เอออันนี้พูดถึงสูตรสามตัวมาตัวนะไม่ได้พูดว่าสามตัวสองตัวนะ
ค่ะ
อืมนั่นแต่สังเกตดูที่หลวงพี่จับคู่สามตัวก็ดีสองตัวก็ดีมันก็มีสี่ มันก็มีหกนะมีหกมีห้ามาพัวพันอยู่ด้วยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ มันถึงได้เป็นสูตรใหม่ของหลวงพี่ไง
ค่ะ
อืมนั่นนะ
ค่ะหลวงพี่
หาไปลองดู เอฟ ซี ลองดู ส่วนเรื่องสรุป รัฐบาลไทยนั่นก็คงจะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ดีไหมแอดมิน
ได้ค่ะหลวงพี่คะ
เนาะสรุปว่าแต่นั้นเนิ่นก็ได้ดีเหมือนกันดีไม่เอาวันนี้มันก็ที่วันที่ยี่สิบห้าในขณะ ที่ลงคลิปตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปด นาทีเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกไม่เกินยี่สิบเจ็ดก็ได้และขึ้นอยู่กับแอดมินว่างนะเนาะ
อ๋อค่ะได้
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสรุป
ค่ะ
สรุปเน้นด้วยเน้นบนด้วยบนยังไม่เน้นนะเนาะ
จ้า
แล้วหลวงพี่ก็จะมีมาเพิ่มขออนุญาตมาเพิ่มอีกเพื่อ ต้องการสามตัวแตกเพิ่มอีกสองหางนั่นแหละเลขสามตัวส่วนสองตัวก็อยู่คงที่สองตัวคงที่
ค่ะ ค่ะ
อืม อ่าเราพัฒนาค่ำคืน นี้ขอให้โชคดีโดยทั่วหน้ากันเด้อ
ค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ พี่น้องคะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะลาวพัฒนานะคะไปพี่น้องคะชุดนี้หลวงพี่แล้วก็ มีทั้งสามตัวนะคะแล้วก็บนล่างแยกให้นะคะแต่ว่าก็มีตัววงกลมให้นะคะพี่น้องคะส่วนหกศูนย์ห้าเนี่ยนะคะสามตัวมาตัวหนึ่งนะคะไปพี่น้องคะแอดเขียนบ่พอก็เลยมาเขียนไว้ข้างๆนี่นะคะพี่น้องจังไดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะลาวพัฒนานะคะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ของก็สิใส่มือนี้มือแรกนะคะสูตรใหม่แกะกล่อง เยี่ยมอ่องถอดด้ามเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เสียงเครื่องบินขึ้นอาจสิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เสียงจรวดนะคะสงสัยเพิ่น ทหารเพิ่นฝึกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะลาวพัฒนาแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะกะทั้งเบิดก็มีประมาณนี้นะคะให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบนะคะแนวทางของหลวงพี่เนาะพี่น้องคะ เอาขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาด กับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางในมื้อนี้นะคะของหลวงพี่ดีกว่าเดาลาวพัฒนาทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ